เอ่อขอโทษครับขอถามหน่อยครับไอ้ฮู้จักไอ้เฮียนแม่ใหญ่สาครบ่อ่าถามทางหนะครับหูเอ้ยฮู้จักเฮียนแม่ใหญ่สาครบ่เนาะครับไอ้รบกวนถามหน่อยครับฮู้จักไอ้แม่ใหญ่สาครบ่ครับ
ภารกิจมื้อนี้พาแม่ตามหาหมู่เก่าเมื่อห้าสิบปีที่แล้วมาเบิ่งกันว่าสิตามหาพ้อบ่
ถามทางหนะครับไอ้นี่แม่นแม่นบ้านยางบ่
ใช่ครับนี่บ้านผมครับบ้านยางเนี่ยออกไป คือโอ้ถ้าไปทางนี้มันจะลำบากในเส้นหลักครับผมสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆเจอสี่แยกไฟแดง
ครับ ครับ ครับ
อ่าอีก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 แยกไฟแดงหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวาลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งก็
อ๋อจะเป็นบ้านยางใช่ไหมครับ
บริเวณนั้นคือบ้านยาง
อ๋อผมมาตาม Google Map เขามันให้มาที่นี่อ๋อต้องไปนู่นนะครับเนาะก็คือไปเจอไฟแดงตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นบ้านยางขอบคุณมากครับผมครับเอาละครับพี่น้องครับเมื่อนี้สิผมรับอาสาภารกิจตามผ้าแม่ตามพิชิตหาหมู่เก่าตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันว่าเพิ่นสิมีมีชีวิตอยู่บ่ <laughs> อยู่อำนาจเจริญครับพี่น้องตอนนี้อยู่พี่น้องไปเบิ่งครับว่าหมู่ของแม่ยังสิอยู่บ่นะครับเนาะเพิ่นสิอายุยืนบ่คือตอนนี้นี่แม่นี่อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วเพิ่นก็สิอายุเจ็ดสิบคือกันคันเพิ่นยังอยู่ตอนนี้ <laughs> ว่ากันไป
เจ็ดสิบแปดว่ามันของ
เจ็ดสิบแปดปีว่าซั่นเป็นจังไดห้าสิบปีที่แล้วเพิ่นว่าเคยเฮ็ดงานบ้านอยู่นำกัน
ทำแจก
บ้านย่างนี่เฮาออกมาจากไฟแดงเมื่อกี้นี่แล้วก็มาฮอดไฟแดงแรกนี่เลี้ยวขวาไฟแดงนี่ข้างหน้านี่เลี้ยวขวาเขาบอกแล้วเลี้ยวขวาไปที่เป็นบ้านยางเอาล่ะคือสิไปหายากอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปหาถามคนเบิ่งก่อนว่าเขาเจ้าสิรู้จักกันบ่ในนี่เนาะ
ขนม
เอ่อขอโทษครับขอถามหน่อยครับไอ้ฮู้จักไอ้เฮียนแม่ใหญ่สาครบ่ยายสาครบ่ฮู้
ตามร้านค้าเลยค่ะ
ร้านค้านี่เนาะครับเนาะ
พอแล้วอยู่น่ะจะสูงด้วย
โอ้ครับครับครับผมครับขอบคุณหลายครับ
ไหนพูดคือสีมือรวย
เดี๋ยวลองไปถามบ้านข้างหน้าเบิ่งเขาเจ้าว่าให้ถามผู้เฒ่าคือกันน่าสิรู้ตามร้านค้าครับถ้ามีผู้เฒ่าอยู่ก็น่าจะรู้แต่รุ่นใหม่ก็น่าจะบ่รู้ว่าซั่น
บ้านใหญ่อยู่เนาะ
อืมนี่เลยครับผู้นี้
บ้าน
พอบ่ฮู้อยู่บ่
จังสี่
เปิดกระจกนะ
เป็นร้านค้าร้าน
อ่าถามทางหนะครับหูเอ้ยฮู้จักเฮียนแม่ใหญ่สาครบ่เนาะถามเพิ่นเบิ่งกันน่ะแม่
อัน
แม่ใหญ่สาคร
ตาจักอันแม่สาครหมอ
บ่ได้ยินจักเที่ยนะ
เอาเพิ่นแต่เพิ่นมาอยู่นำผัวที่แรกเพิ่นมาเพิ่นนี่ตักขี้ย่างขายอยู่
ที่แรกกันเพิ่นมาอยู่นำผัวนั่นเพิ่นเพิ่นเว้าให้ยายนี่ฟังว่าเพิ่นมาอยู่นำผัวเพิ่นผัวเพิ่นพาไอ้บักบักขี้ย่างขายขี้กระบองขายพวกนี้นะครับประมาณน่าสิประมาณหลายสิบปีที่แล้วแล้วสี่สิบห้าสิบปีแล้วนะครับแต่ว่าลองซุ่มถามเบิ่งว่าพอรู้จักกันบ่นะครับ
บ่ได้ยินว่าผู้ใดมาอัดมาไอ้ ย่างขายนะครับ
คือครับ
พญามันเจ้าเกิดรุ่นอยู่เย็นเจ้าเลยจักปี
คือตอนนี้ถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นสิอายุว่าเจ็ดสิบปีแล้วแม่ใหญ่ไอ้สาครนี่ บ่บ่รู้จักแม่นบ่ครับ มีผู้เฒ่าผู้แก่ทางนี้พอได้ถามได้บ่เนาะทางนี้
รู้จักแม่ใหญ่สาครอยู่บ่ แม่ใหญ่สาคร อ๋อ
<laughs> บ่ฮู้นะครับเนาะ
บ่ได้ยินจักเที่ยเลยครับ
เอาครับบ่เป็นหยังครับขอบคุณหลายๆครับ
ถามมาเรื่อยๆนะครับ
ครับครับ
เอาอ่ะต้นย่างไหนทั้งในบ้านนี่
ครับ
โอ้ตกหน้า
เพิ่น แมน
ถามไปเรื่อย
อยู่แถวนี้บอกพวงย่างน่ะนะพวงย่างหนาอยู่แถวเลยถามเล่าแล้วว่าเราตักขี้ย่างขายอยู่ผัวผ้าพาไปตักขี้ย่าง
ๆอ๋อ
สำคัญที่บ่บ่ได้ยินครับ
อ่า
ยากขายอย่างนี้
ครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวลองไปถามเบิ่งข้างหน้าขอบคุณหลายๆครับ
ถามมาเรื่อยๆนะ
ครับ ครับไอ้ รบกวนถามหน่อยครับ รู้จักไอ้แม่ใหญ่สาครบ่ครับ แม่ใหญ่สาคร
โอ้โหเลยครับ
บ่ คืออั่นเฒ่าแม่แม่ผมเพิ่นเนี่ยเคยเป็นหมู่กันได้สมัยเป็นสาว อยู่ผมน่ะอยู่อำเภอหัวตะพานล่ะเพิ่นอยากสิมาหาเลาะหาหมู่ว่าอยู่บ้านยางว่าซั่นเคยเฮ็ดงาน แม่บ้านนำกันว่าซั่นอยู่บ้านยาง เพิ่นเป็นคนทาง คำเขื่อนแก้วหรือไสน่ะมาได้ผัวอยู่นี่ว่าซั่น พอพอได้ยินแว่วๆแหน่บ่ครับ อายุก็น่าสิเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว มีผู้เฒ่าผู้แก่ทางนี้พอยังพอได้ถามได้บ่เนาะ
โอ้โหสามก้อนสามก้อน
โอ้บ่ฮู้ติครับอืม ครับครับโอเคครับขอบคุณหลายๆนะครับ
โอ้โห
ครับมาหัวตะพาน
พี่น้องเอ้ยภารกิจมื้อนี้ฟ้าวครับมื้อนี้ เพราะว่าเรามีข้อมูลน้อยเกินไปรู้จักแต่ว่าเมื่อห้าสิบปีที่แล้วมาอยู่กับผัวแล้วก็บักขี้ยางขายว่าซั่น <laughs> โอ้ยบ่จักสิว่าจั่งใดครับรู้จักแต่ชื่อบ่รู้จักนามสกุลบ่รู้จักว่าอยู่หมู่ที่เท่าไหร่เอาล่ะครับพี่น้องสวัสดีครับ